นะครับ สวัสดีครับมื้อนี้ต่อครับผม เฮ็ดก้อยให้น้องชายกินครับกับทอเมียเนาะกับหมู ก้อยเจ้าเก่าครับแซ่บๆทางนี้ก็เป็นต้มเปียครับผมกับย่างเนื้อเสือ ครับต้มเนื้อเปียตัวนี้ก็ต้อง คั่วอยู่ครับคั่วให้ทอแม่แล้ว ลาบ ก้อย เนื้อแดงๆสดๆนะครับเสือฮ้องไห้ย่างครับผม สะดุ้งไฟแห้ง นะครับ ก้อยของผม เสือฮ้องไห้ครับนี่จิ้มแจ่วข้าวเหนียวนอนหนึ่งใหม่ๆเลย นี่ครับ ต้มแซ่บ ลาบสุก
ต้ม
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนะครับแซ่บๆในกันบานพี่น้อง โอ้ข้าวหอนๆเลยเนาะโจ้โจ้ นะครับเสือฮ้องไห้จิ้มแจ่ว อืม โอ้โห อ่ะเนี่ย นะครับก้อยแซ่บๆพี่น้อง
ลองดูกัน
อืม เดี๋ยวค่อยลงก็ได้หรอก
สิคำวันนะ
อืม
เที่ยงพอดี
นอนสองคืนแล้วบ่ผ่านหยังจักเทื่อเลย
อืม นั่นแหละเขาหั่นเขานี้ก็
สิบ่เจ็บท้องบ่อีบ่สิพาเมื่อนี่
อืมโอเคบอก
ฮอดมื้อนี้แล้วฮอดยังบ่อยากเมื่อก็ได้ข่อยเมื่อยได้
อืม นี่เขาห่อนๆครับ
เออมาที่เฮือนบ่แล้วบ่เอาอุ่นไปนำมันนี่
แล้วอุ่น
โอ้ย
อืม
นอนโดนหลายปวดมันก็โต นอนโดนนอนนานโพด
อืม
ไปเมืองละบ่ยาย
เขาไปแล้วครับ ไปวังเจ็ดโมงสี่โมงบ่
เราว่าสิไป
หรือสี่โมงกว่า
ส่งของเมื่อคืนนี้ ขาโทรเล่าโทรนำเล่าอยู่
อืม
โทรนำไปสั่นในโลอยู่ แต่พ่อเราว่าเราติดยามาเราย่านเมื่อยวินเราว่าเราบ่ไป
โอ้ต้มจวดครับว่า
ทอดหนังไก่ก็ยังบ่ทอดเลยได้เก็บใส่ตู้ไว้หมดข่อยมาพี่
อืม ครับ ครับ
ย่านย่านบ่ทอดอยู่ดอก
อืม เป็นจวนแห้ง
โอ้ยสดข้ามแห้งหมด
เป่าควันนะ
ไปทำงานหมดแล้วบ่พวกนี้
บ่หูครับ บ่เห็นนะ
นั่งคุยกับพ่อใหญ่มากโดนเติบได้จนละเศร้าเมาพุ่นแล้วละเมื่อ
บ่ <laughs> ว่าอยู่พ่อใหญ่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวก็กลับนะ
กลับเรากลับแล้วนั่งเศร้าให้ เราก็บ่มีอาการหยังดอก
อืม
แต่ขึ้นเขา ตรวจก็สิเจออยู่จักหน้อย
อืม แล้วกินหลายแก้วอยู่บ่ไปนั่งอยู่ครับ
อืม หลายแก้วอยู่
บ่
แต่พอเห็นนี่ประมาณสามแก้ว แต่มันนี่อีกบ่ฮู้
อืม หึนี่เท่าไหร่ สี่ห้าแก้วบ่
กินเหล้ามันก็มีอยู่หั่นล่ะ
อืม
เบียร์ปองหนึ่งก็ยังมีเนาะ
ลงคืนหนักไปแน่พี่น้องก็เลยได้กินน้ำโคก <laughs> มื้อแลงได้ใส่ตัว ป่าเดือนหัวตีสาม
กินแล้วว่าแมลงพวกไผสิมา
ครับ หาเข้ามาก็ค่อยได้กินบ่มาก็บ่ได้กินพักผ่อน เออเฮาหนู
ก็อิ่มร้อยมันสิพามาพี่อ่ะพวกพวกนั่นค่ะเพิ่นนัดวันเสาร์
อืม
ค่ำๆดึกๆโทรหาหั่นนะ
อืม
ไปปฏิไปอยู่รอฮอดนั่นดึกปัดนั่นเนาะ
อืมจักไผสิมารออันนี้ว่าติ
อืม อียุ้ยก็โทรมานำข่อยห้าทุ่มบ่คนคนเขาอยู่เฮือนเขาก็นอนแล้วห้าทุ่มละ
อืม ว่า คิดได้ค่อยโทร
อืม
<laughs>
ก็บอกว่าคนนั้นก็นัดกันก็ว่านัดกันมันมันมันเสาร์สินะ
อืม
เอ็มก็ว่าป้าไปเล่นเฮ็ดว่ามันเสาร์จังมา บ้านนั่นจะเตรียมมันว่า
เข้าห้องน้ำดิหมอนั่นยังบ่ทันมาอยู่
จักแล้วกินบ่ เพิ่นว่าบ่เมื่อเห็นบอกมื้อนั้นมันก็ว่าบ่เมื่อมันก็อยู่จนค่ำนั่น
อืม
บ่เมื่อมื้อนี้คือว่าเมื่อมันก็รู้สึก
บ่กลับก็อยู่ต่อ ต้มเปียดีครับ
กล้ากินลูกโดดเลย
หืม มาเห็นเป็นหยัง ใส่เบิ่งอะไรตัว
กินคือเขากินน่ะนะคำนี้เนี่ยนะเขาจัดมาพริกเธอสองหน่วยสามหน่วยใส่
อืม กินกินตามสไตล์ของเนี่ย เฮ็ดไปเฮ็ดเขาอะไรพอ
กินไม่ได้เพชรอัน ใจค่ะ
เขานอนมาเด้อ
อืม หวานครับ
เป็นไดเนาะพวกไปตรวจโควิด พวกโยโย่
หืม
ว่าไปตรวจ
ผ่านอยู่
ผ่านบ่
ไข่ซื่อ
แล้วลูกอะไรดีจ้ะยังไม่ได้ไปตรวจ เพราะว่ามันไข้แฮง
<coughs> บอกเขาให้อันนี้ซื้อผมอะมาหูฮะ เอาเครื่อง
อ๋อมันยังไม่พาไปตรวจเลยอย่าวงว่ายังยังไม่พาลูกไปตรวจ
อืม
พาแต่เลดี้ไปเมื่อวานเนี่ย
ครับแซ่บๆวันที่สอง <laughs> มันแรงวะแน่ครับอาจ ต่ออีก